ครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านเกรียงไกรจงเจริญนะครับท่านผู้อำนวยการ สำนักการศึกษากทมนะครับที่ได้มาเยี่ยมเยียนวิทยาลัยเทคโนโลยีวิบูลย์บริหารธุรกิจรามอินทราหรือว่า VBAC ของเรานะครับเดี๋ยวขอถามท่านนิดนึงว่าวันนี้ที่ท่านได้มาเห็นภาพต่างๆแล้วเนี่ยท่านมีแนวคิดยังไงครับในเรื่องของที่เราจะเอาโครงการต่างๆไปพัฒนาเรื่องของการศึกษาของกทมครับผม
ครับวันนี้กรุงเทพมหานครนะครับโดยสำนักศึกษานะครับได้นำคณะผู้บริหารของสำนักได้มาเยี่ยมชมกิจการนะครับของ หน่วยงานของ VBEC นะครับที่ผมคิดว่าเป็นวิทยาลัยที่ โดดเด่นนะครับที่จะสร้างนะครับ องค์ความรู้ knowledge ต่างๆนะครับให้ผู้เข้ามาศึกษาที่นี่ได้ประโยชน์มากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ upskill นะครับก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับเด็กๆนะครับโดย เด็กโรงเรียนในสังคมกรุงเทพมหานครต้องบอกเป็นเด็กนะครับที่ฐานะนะครับไม่ได้ ปานกลางนะครับตอนนี้เราก็มองว่า สิ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่จะเติมเต็มนะครับให้น้องๆนะครับได้รับโอกาสอันดียิ่งนะครับในการที่เข้ามานะครับศึกษาเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของ IT นะครับต่างๆนะครับที่สถาบันแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสถาบันที่โดดเด่นในเรื่องของนะครับการจะทำให้น้องๆเนี่ยนะครับได้ up skill แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ในการเรียนนะครับโดยที่เป็นภาคปฏิบัติจริงๆอันนี้ผมเรื่องสำคัญนะครับและถ้าเขาเติบโตไปนะครับเขาจะมี ทักษะในการใช้ชีวิตนะครับทักษะในเรื่องของ การผลิตนะครับในเรื่องของเป็นยูทูบเบอร์อะไรที่ต่างๆที่เขาชอบนะครับเป็นวิถีทางที่เขาชอบแล้วก็เป็นแนวทางที่เขาคิดว่าจะไปต่อยอดได้นะเขาสามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองให้ครอบครัวได้อันนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่วันนี้ได้รับโอกาสอันดียิ่งที่ได้ มาที่นี่นะครับสถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันที่ต้องเรียนว่าเป็นสถาบันที่มีคุณภาพจริงๆนะครับผมคิดว่า VBEC ตรงนี้นะครับคงจะมีอะไรใหม่ๆนะครับที่จะ คืนกลับสู่สังคมนะครับโดยเฉพาะการศึกษาของกรุงเทพมหานครที่น้องๆนะครับ 270,000 กว่าคนเนี่ยนะครับที่จะได้รับโอกาสแล้วก็เราก็มีการ พูดคุยกันในเรื่องของการดำเนินการต่อนะครับเราจะมีการคณะทำงานที่มาพูดคุยเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะครับให้ประโยชน์ระดับแรกคือโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครทั้ง109โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะฮะตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่6นะครับอันนี้เราก็ได้พูดคุยกันแล้วว่าเราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง วิทยาลัยเป็นอย่างยิ่งนะครับในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านเกรียงไกรจงเจริญเช่นกันนะครับที่มาเยี่ยมเยียนวิทยาลัยของเรานะครับก็วันนี้ก็หวังว่าได้
ครับ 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 ครับ
เห็นภาพรวมแล้วก็เห็นบรรยากาศของวิทยาลัยเรานะครับก็ขอให้ท่าน
ครับ ครับ
ได้นำสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วก็ หารือกันว่าเราจะสามารถพัฒนาร่วมกันแล้วก็จะทำยังไงให้กทม109โรงเนี่ย
ครับ ครับ
จะพัฒนาร่วมกันเพื่อที่จะให้ได้คุณภาพที่ดีที่สุดครับท่าน
ครับ โอเคขอบคุณนะขอบคุณท่านเด็กๆนักเรียนกรุงเทพมหานครด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณท่านครับ ขอบคุณท่านครับ